สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมเช่นเคยนะคะ กับเพจ Pen House ค่ะ ถ้าใครกำลังหาบ้านที่ราคาไม่เกิน สอง ล้านนะคะ และอยู่ในแนวรถไฟฟ้าต้องหลังนี้เลยค่ะ เป็นทาวน์เฮ้าส์ชั้นเดียวนะคะ หมู่บ้านศรีประจักษ์วิลล่าค่ะ ตั้งอยู่ติดรถไฟฟ้าสถานีราษฎร์พัฒนานะคะ เป็นรถไฟฟ้าสายสีส้มค่ะ ก็มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบจุดหก ตารางวานะคะ เชิญเข้ามาดูด้านในกันเลย อันนี้ก็จะเป็นประตูรั้วที่อ้อมทำใหม่นะคะ ก็ยังคงสไตล์เดิมที่อ้อมเคยทำไว้กับหลังอื่นๆนะ เป็นเหล็กตัดกับอลูมิเนียมลายไม้ค่ะ แล้วก็โรงรถอันนี้อ้อมทำใหม่เลย ก็คือต่อเติมมาเต็มถึงด้านหน้าบ้านเลยนะคะ เป็นโครงเหล็กค่ะ แล้วก็ปูด้วยกระเบื้องลอนคู่นะคะ พร้อมกับรางน้ำด้านหน้าให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ ตรงนี้ปูกระเบื้องให้แล้วค่ะ สามารถจอดรถได้หนึ่งคันตรงนี้ แล้วก็ด้านฝั่งนี้เราสามารถ วางม้านั่งมานั่งเล่นหน้าบ้านได้นะคะ หรือถ้าใครมีแผนจะมีรถคันที่สอง ก็สามารถทุบด้านนี้ ทุบกำแพงนี้เพื่อที่จะเอาจอดรถเข้าในบ้านได้เลยค่ะ เข้ามาดูด้านในกันเลย หลังนี้นะคะ อ้อมเปลี่ยนประตูเป็น กระจกอลูมิเนียมให้แล้วนะคะ แล้วก็ ปูกระเบื้องให้ใหม่ทั้งหลังเป็นกระเบื้องเซรามิก หกสิบคูณหกสิบ นะคะ แล้วก็ นี้หลังนี้มีจุดเด่นพิเศษอย่างหนึ่งเลยคือความสูงของตัวบ้านนะคะ ก็จากพื้นถึงเนี่ยก็คือค่อนข้างสูงกว่าบ้านปกติทั่วไปที่อ้อมเคยรีโนเวทมาเลยนะคะ ซึ่งมีความสูงมากๆ แล้วก็อ้อมทำการเปลี่ยนโครงฝ้าด้วย แล้วก็ทำเป็นฝ้าฉาบเรียบให้พร้อมกับฝ้าหลุม อันนี้สังเกตดีๆก็คือฝ้าหลุมเต็มห้องโถงนะคะ จากหน้าบ้านยันสุดตัวบ้านเลย ค่ะ ต่อมาเป็นห้องนอนค่ะ หลังนี้มีห้องนอนทั้งหมด สองห้องนอน มีห้องด้านหน้าแล้วก็ห้องด้านหลัง มาดูห้องด้านหน้ากันก่อน ห้องด้านหน้าก็จะมีพื้นที่ประมาณนี้อ่าเราสามารถวางเตียงคู่ได้นะคะ แล้วก็วางตู้เสื้อผ้าอะไรได้พอเหมาะพอดีเลยค่ะ แล้วก็เป็นห้องนอนด้านหลังนะคะ ห้องนอนด้านหลังก็จะมีไซส์ประมาณเดียวกันเลย และเนื่องจากเป็นทาวน์เฮาส์นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยตอนแรกมีหน้าต่างอยู่ อ้อมทำการปิดหน้าต่าง ไว้เพื่อที่ว่าอ้อมจะทำครัวด้านหลัง แล้วก็ไม่ให้กลิ่นเข้ามาในตัวห้องนอนเนาะ ก็เลยก่อกำแพงปิดหน้าต่างไป แล้วก็เปลี่ยนหน้าต่างมาไว้ด้านหน้าฝั่งห้องโถงแทนเพื่อ เพิ่มแสงเข้ามาในห้องนอนได้ค่ะ ไปดูกันต่อเลย ไปดูส่วนต่อเติมด้านหลังนะคะ ก็ ตรงนี้จะเป็นครัวหลังบ้านค่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะของเดิมเขาก็ทำครัวไว้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าเรามารีโนเวทเพิ่มโดยการ ก่อผนังเพิ่มก็คือตอนแรกเนี่ยฝั่งเนี้ยเขาจะไม่ได้ทำผนังไว้ อ้อมก็เลยก่อผนังเพื่อให้ความสวยงามแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวก็คือไม่ได้ใช้กำแพงร่วมกับใครเนาะ ฝั่งนี้เป็นโซนซักล้างค่ะ เราสามารถวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้ เพราะว่าอ้อมมีปลั๊กไฟ มีก๊อกน้ำ แล้วก็มีท่อน้ำทิ้งไว้ให้แล้วค่ะ ส่วนฝั่งนี้เป็นครัวที่ก่อขึ้นมาใหม่เลยนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ แล้วก็แถมฟรีเตาแก๊สและเครื่องดูดควันเช่นเคยนะคะ ลืมห้องน้ำค่ะ เรามาดูห้องน้ำกันก่อน อันนี้หลังนี้มีห้องน้ำเดียวเนาะ ก็คือตรงนี้ อันนี้ก็คือเป็นห้องน้ำที่อ้อมทำการปูกระเบื้องพื้นใหม่ แล้วก็ปูผนังใหม่ให้แล้ว เรียบร้อยพร้อมกับสุขภัณฑ์ตรงนี้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ก็ เรา ก็สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ใครที่ชอบ เดินทางสะดวกสะดวกติดแนวรถไฟฟ้านะคะ ต้องหลังนี้เท่านั้น ตั้งอยู่รามคำแหง หนึ่งร้อยห้าสิบหก ค่ะ หมู่บ้านศรีประจักษ์วิลล่า มีทั้งหมด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ถ้าใครสนใจอยากเยี่ยมชมบ้านก็ติดต่ออ้อมมาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ